สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเจอกันที่โซนศูนย์นะคะ วันนี้นะคะโซนศูนย์มีโปรโมชั่นลด 30% นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ มาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นงานแบรนด์นะคะ ถ้าเป็นงานแบรนด์นะคะ กิโลละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ งานแบรนด์ก็จะมีแบรนด์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่นะคะ งานแบรนด์นะคะ กิโลละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะลดอีก 30% นะคะ ชุดน้ำชานะคะ แบบนี้นะคะ กิโลละ 200 บาทนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ผ้ามันอาจจะเปื้อนนะคะ แต่สินค้านะคะ ใหม่มากค่ะ สวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานภาพวาดนะคะ ลูกค้า มาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ ราคา 800 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้ามาซื้อวันนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปอีกนะคะ 30% นะคะ ถูกมาก นี่นะคะ งานละเอียดมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าเดินทางนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ที่ 800 บาทเท่านั้นนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ อันนี้เราจะขายเป็นชิ้นนะคะ ไม่ได้ชั่งกิโลนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโซนกระเป๋านะคะ คุณผู้หญิงมานะคะ ห้ามพลาดนะคะ โซนด้านหลังนะคะ โซนกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสวยๆให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ งานคือแบบสวยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะเราก็เอามาลดนะคะ 30% เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้นะคะสวยมากนะคะไฮโซมากนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไม่ได้เป็นงานไก่กานะคะ ลูกค้า นี่นะคะ อันนี้นะคะถ้าเป็นในโซนของกระเป๋านะคะ มีกิโลละ 500 บาทถึง 800 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้ามาซื้อวันนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปอีกนะคะ 30% นี่นะคะ มีแต่ใบสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ โซนเสื้อผ้าก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ เราก็จะกองไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้ามาเลือกนะคะ อันนี้ก็กิโลละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฟิลล่านะคะ ทั้งแบรนด์และก็ไม่แบรนด์นะคะ ชั่งกิโลหมดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูงานใกล้ๆนะคะ คือแบบสภาพนะคะ สวยมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ กิโลละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นแบรนด์ก็กิโลละ 300 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตยีนนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบเสื้อผ้านะคะ ในกองนี้ก็มีทั้งมือ2และก็มือ1นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นงานกล่องนะคะ ถ้าเป็นงานกล่องนะคะ กิโลละ 400 บาทนะคะ เราก็เอามาลดราคาเหมือนกันนะคะ ลดเพิ่มอีก 30% นะคะ งานกล่องก็จะมีพวกจานรองเท้านะคะ ถ้าเป็นงานกล่องนะคะ ชั่งได้หมดนะคะ นี่นะคะ งานกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย
ถ้าเป็นงานโชว์นะคะ ก็เริ่มที่ 500 นะคะ ถึง 800 บาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นเก้าอี้นะคะ อันนี้ก็จะขายเป็นชิ้นเลยนะคะ จะมีราคาติดอยู่ที่ตัวสินค้า ติดอยู่ที่ตัวเก้าอี้นะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะ Lucky Home Samrong นะคะ ลองแวะมาชมกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ